นมัสการปู่
นมัสการค่ะ
ไปจังได๋มาจังได๋บัด
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะปู่
โค้งสุดท้าย เอา
มื้อนี้เลขออก
โอ้
เป็นไดหลายมื้อมานี่บ่ได้เข้ามาหา เป็นไดนิมิตดีบ่ปู่ เป็นไดนิมิตเฮา
โอ้ นิมิตมา อันเก่าก็เก่าอยู่ อันเก่าก็อันเก่าอยู่ อันใหม่ก็ใหม่มาอีกบาดนี้
เนี่ย คือสิเป็นตาหลายแต่เบิดอยู่บ่ 10 ล้อ
หลาย ตัวเก่าหั่นล่ะ
บ่
โอ้ย ฝันว่าพญานาคมาแปดโตพุ้นนะ
พญานาคแปดโต
พญานาคแปดโตนอนอยู่นี่เราเบิ่งหนึ่ง นอนเสียบไป ถ่าลูกถ่าหลานว่าซั่นมาหลาย พญานาคมาแปดโต บริวารมาคัก มาแปดโตนะ พญานาคมา
บอกดังๆ แล้วเด้อปู่
ตัวแม่มันสี่ตัว ตัวแม่มันสี่ตัว
ตัวแม่มาสี่ตัว
แม่น หมอหนึ่งมันเคียดสูนมาอย่างแฮง หมอหนึ่ง สูนมา เอามันไปสูนมาจังซั่นว่าซั่น ปู่ว่าเคียดอีหยัง ของมีหยังว่าซั่น โอ้ย ดีใจหลาย ทุกวัน โอเต้ว่าซั่น ว่ามันเคียด ว่ามันสูนนั่น ดีใจ ว่ามันคือสูนว่าซั่น สูนอยู่ แต่ว่าดีใจว่าซั่น
พญานาคว่า
พญานาคว่า เด็กน้อยดอก มันก็เลยมาจังซี่แล้วบัด
ตีเป็นเลขอยู่บ่บัดนี้ปู่
มันก็ตีเป็นโชคดอกไม้สวรรค์เฮาแหละเนาะ
โอ้ย มันสุดคักแล้วบัดนี้
ผู้ลางคนก็ตีไปหลายอย่างอยู่ แต่ว่าปู่ว่าเนรมิตได้ก็เลยนั่งอยู่นี่ก็เลยบ้า จังใดมันสิมาหางนี่อีกแล้วเว้ยว่าซั่น หางเก่านี่สิยั่งอยู่ ตัวเก่านี่ยั่งอยู่นี่ บาดนี้มันมาโค้งสุดท้าย มันบ่แม่นดอกจานว่าซั่น มันสิเปลี่ยนใหม่เด้บาดนี้ คานหนึ่งนะว่าซั่นว่า อ๋อ มันสิเปลี่ยนใหม่ไปจังได
เปลี่ยนใหม่คานหนึ่ง
เออ เปลี่ยนใหม่คานหนึ่ง
เอาคักๆ เด้อปู่เด้อ เอา 36 คืองวดบางหนึ่งจังๆ เด้อ
เอา คานใดว่าซั่น โอ้ย เอาตารางแล้วไว้ว่าซั่น
โอ้ เน้นล่างมาเพิ่มมา
เน้นล่างมาเลย เน้นล่างมาเลย 86 87 65 ว่าซั่นว่า
โอ้ย คือหลายตัวแท้ปู่
โอ้ย มันสิหลายตัวอีหยัง สามตัวนึงนะ
โอ้ โอ้ นี่บ่
แม่น
โอ้ สวยงามอยู่โค้งสุดท้าย ปู่เพชรลุงไฟเด้อ พ่อพี่น้อง เอาสิซูมให้เบิ่ง ใกล้ๆ จ้อๆ
ล่าง
นั่น เห็นบ่ดอกไม้สวรรค์
เก่าล่ะ
เอา
แต่ปู่ออกมาใส่ให้ใหม่ซื่อๆ มันก็หัวขึ้นลงตัวเก่าล่ะ
บ่ ตัวไหนมาใหม่ปู่
93
มีแต่เลขล่างมาใหม่
เออ แต่เลขล่างมาใหม่
เลขล่างมา 86 87 65
เท่านั้นแล้ว
สามตัว
แม่น ปล่อยสองหาง
บ่
สองเด้งเลย
มีความมั่นใจปานใดบัดนี้งวดนี้ปู่
ว่ามัน ห่วย ว่ามันสิลูกหลานได้ล้นเดียว
แม่นบ่
แม่น แต่ว่ากลับนำแน่ คันไปบ่กลับมันก็สิตับแตก
เด้อปู่
แม่น เพิ่นก็ว่าอยู่ล่ะ ตัวนี้ก็ได้ แต่ปู่ ครับ หัวเขิน
ครับ
เออ ตัวนี้ก็แม่นคือเก่าล่ะ ปู่หัวขึ้นให้คือเก่า
โอ้ย สมปู่ว่าคักใจนำอยู่แหล้ว จนปู่กล้าการันตีว่าบ่กินข้าวพู้นแหล้ว บ่ฉันข้าว
บ่กินเลย นับแต่มื้อมันออกไป เอากล้องมาส่องปู่โลด
คันบ่มา
แต่ว่าแนวอื่นปู่ฉันอยู่
คันบ่มานี่บ่กินเลยบ่เข้าปู่
บ่เคี้ยวบ่หย่ำเลยเอาลงโทษเจ้าของ
บ่เคี้ยวบ่หย่ำ
ต้อง
บอกเลขบ่ถืกลงโทษเจ้าของเลย
กรรมแม่น สิไปโทษไผบ่ได้ ต้องโทษเจ้าของ บอกบุญบ่ได้บุญเด้ สร้างบุญบ่ได้บุญเฮ็ดจั่งใด มันต้องเอาจั่งซั่น
โอ้
บ่ว่าคือเพิ่นดอก ปู่ก็สิอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ถ่าลูกถ่าหลานนี่ล่ะ
ครับ
บ่ได้ก็ซ่างมัน
บ่
ยาม
งวดสิมานี่มาการันตีคักแน่แต่ปู่
การันตีเลยเหรอว่าต่อไป บ่กินข้าว บ่ว่าคือเพิ่นดอก บ่ว่าคือเขาเจ้า เพิ่นอยู่นี่ล่ะ พาลูกพาหลานสร้างอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าเคยได้อยู่เด้ เคยได้ เฮ็ดมาทำมาก็นี่ล่ะ ดอกไม้สวรรค์เฮานี่ล่ะ
เอาสิขออนุญาตเด้อปู่เด้อบัดนี้
ว่า
ล่างเน้นตัวใด งวดวังหนึ่งเน้น 36 นี่ตัวเดียวเนาะ งวดนี้ลองเน้นให้จักตัว มึงดูตัวเน้นตัวมักอีหลีเอาเหรอ
มักหลายก็คือสามตัวนี่ล่ะ บ่ความบ่ไกล ให้ลูกหลานมันก็ถือว่านี่บัดนี้นี่แม่นสามตัวนี่ล่ะเนี่ย นี่ล่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่
หนึ่งในสามนี่บ่มีตัวใดมักพิเศษ
หนึ่งในสาม
มักพี่เสียดายน้อง
บักหัวขึ้นนี่แหละ ปี 56 นี่แล้ว ปี 65 เฮานี่แหละ 56 เฮานี่แหละ
มาบักหัวขึ้น ห้าก็ได้ เก้าก็ได้เนาะ
หัวมันลง เอาปี
ซุมนี้แม่นหยังสันปู่คือหลายแท้เด่น
ไส
เนี่ยแม่
เนี่ย
แม่น
แม่ก็สุดบนสุดล่างนั่นแหละนี่ก็ได้ สุดสองบนสุดสองสุด อันล่างตัวนี้
โอ้
อันนี้ 376 ก็สิ 397 ตัวเก่าน่ะ ปู่หัวลงคือเก่า
โอ้
หมายความว่าเนี่ยมันอยู่ในนี่ล่ะ หกประตูนี่ล่ะ มันก็ 840 84 มัก 40 แฮง แต่ว่าเน้นหกนี่ล่ะ มัก 40 กับ 262
มัก 40 แต่ว่าเน้น 62 ว่าจะกำลังว่าสิวางซั่นบ่ปู่บางหนึ่งหั่น
เท่านั้นมันไปจังซั่นล่ะ เอาหลายบ่ตลกไปนำเนาะ
เพิ่นกลับขึ้นกลับลงเลยหลายตัว
ปู่มันมักตลก
คันสิเว้าว่าหลายหน่อยจังไดนี่บ่หลายดอก เพราะว่าเป็นเลขสามตัวสองหางเท่านี้เลขปู่
แม่น อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่
บ่เพิ่นเลขสามตัวแม่ปู่มันมีสองหางเท่านี้ นี่เด้
เลขสามก็เลขสาม
เลขสามตัวมีสองหางเท่านี้
แม่น ก็สองหางตัวนี้
ผู้ใดสิไปตัดเอาจังไดก็ว่ากันไป
แล้วแต่ลูกหลานที่ไปเอา สาม
อันนี้ตัดออกมาให้มันเคยเลยคือหลาย
นั่นสาม โอ้ย ปู่เบิ่งคลิปเพิ่นยังหลายกว่าปู่นี่อีก มุนอุ้ยปุ้ยอยู่ จักว่าเลขอันใดเนี่ย จักว่าผู้ใดฝันมาจักเนี่ย จักว่าจริงมาเนี่ย มุนอุ้ยปุ้ยอยู่
ครับ
เพิ่นก็ยังนี่เด้
ครับ เพิ่นก็ยังได้เฮ็ดได้สร้าง
ฮะ
เพิ่นก็ยังได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปู่
ได้สร้างอยู่เด้ ปู่เอาซ้ำนี่ก็แล้วแต่บุญลูกหลานแล้ว
ครับ
ผู้ติดตาม อยากสร้างนำปู่กับปู่เพชรรุ่งไฟนี่ล่ะ แต่ผัดมื้อเกิด แต่ผัดมื้อมาอยู่ที่แรก อันคำว่าโชคว่าลาภเนี่ย ดอกไม้สวรรค์ โทรให้เขาเจ้าซื้อดอกไม้สวรรค์ เขาบ่ฮู้จักว่าดอกไม้สวรรค์คือหยัง ปู่ก็เลยว่า โอ้ย ดอกไม้สวรรค์ก็ถือว่าคือเพิ่นมันก็บ่ว่าแล้ว เอาอันเป็นมงคลแน่ว่าซั่น ดอกไม้สวรรค์คือโชคลาภ ผู้แสวงบุญนี่ล่ะ
ครับ
ก็กดติดตามลูกศิษย์ลูกหาบ่ทุกคนนั่นล่ะ พี่น้องป้องปายเฮา ลูกหลานผู้ติดตาม
ผมพูดเลยนะ
ให้ได้มาสร้าง
บ่ อยู่ใกล้พรพารวยบ่
ให้ได้มาสร้าง
คือเป็นพี่น้องป้องปาย
โอ้ สุผู้สุคนนั่นล่ะ บุญมาพารวย พาโชคพาลาภก็ว่าไปแล้วหลาย
ครับ ครับ
เป็นแม่ทัพใหญ่
ครับ
พาลูกศิษย์ลูกหาน้องนุ่งมาก็ปู่ก็โมทนาทานนำ เอาตามนี้โลดเนี่ย
ครับ
เนี่ย ให้สัญญาโลด บ่ได้ก็ซ่าง บ่ได้ก็ตาม มาโลด ปู่ที่ลงโทษปู่เนี่ย
ว่ากินแท้
ให้มันดีกว่าเก่าไปอีก
ลงโทษเจ้าของ
แม่น สัจจะคือวาจา สัจจะ สัจจังอธิฏฐามิ เอาคาถาพอละมาใส่ สมัยก่อนปู่ก็เป็นจังซี่ล่ะ สมัยก่อนปู่ก็จังซี่ล่ะ คันสิเว้าขึ้นก็เว้าอ้างอิงก็อ้างอิงบ่ได้
ครับ
ปู่เคยไปวัดแห่งหนึ่ง เพิ่นเอาหญ้าคาฟาดหัวให้
ครับ
มึงจะมีบุญว่าซั่นว่า เอากับบุญมันก็มีอยู่แล้วว่าซั่น ต่อไปเพิ่นก็สิมีโชคมีลาภ เพิ่นก็บอกอยู่ เพิ่นว่าบ่โดนดอก สิมีบุญบารมีมาสร้าง สิแม่นลูกแม่นหลานนี่ตั๋วมาสร้างซอย
โอ้ ก็คอยเบิ่งคอยแยงกันไปนี่ล่ะ ปู่ได้น้อยได้หลายส่ำใดก็ว่ากันไป
อันนี้บ่ว่าเด้อ ปู่บ่เคยว่าจักเทื่อ
ครับ
ถืกบ่ถืกก็แล้วแต่เพิ่น บ่ว่าจักเทื่อ ครับ ปู่บ่เคยว่าถืกแล้วคือบ่ทานนำข่อยแน่ คือว่า โอ้ ปู่บ่เคยว่าจักเทื่อ
ปู่โควิดบ่เนาะ ปู่ก็ยังใส่แมสอยู่เนาะ
ใช่ก็ปู่เป็นภูมิแพ้ ลาวเป็นภูมิแพ้ จังว่าลาวใส่ยานัด แม่นบ่ปู่
ฮะ
เป็นภูมิแพ้บ่ คือได้ใส่ยานัดปู่
แพ้เด้อ ใส่นัด ก็ไปตรวจโรคบ่มีหยังจักแนว ภูมิแพ้เขาว่าโควิดมาว่าซั่น โควิด เป็นตาโควิดก่อนโควิดพุ้นนะ สมัยก่อนปู่ไปมุดน้ำดู เล่นบักงูกินหางในน้ำพุ้นนะ มุดเล่นหนอนนะ ต่ำโอ้ย สมัยก่อนเนาะ ฝนตกมาไปจับอึ่ง มันออก เลขมันออกมื้อแรก มื้อคืนมาฝัน ฝันอยู่ เนี่ย ปู่ก็ฝัน ฝันดีอยู่ ฝันว่าได้จับกบ ฝันว่าได้กบสองตัว เนี่ย กบสองตัว
จับกบสองตัวติ
ก็เลยตีเป็น 92 สมมุติปู่
ตีเป็น 92 กบก็ตีเป็นเก้า
ตีมือบ่
กบสองตัวฮ้องออบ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 ว่าซั่น ว่าฮ้องหยังล่ะท้าวว่าซั่นว่า มีเท่านี้แหละลูกหลาน เอา
เอาจันตัวเนาะ
จะใครจะลืมหมายเลขโทรศัพท์ปู่ เออ นี่ละ
ผู้ใดสงสัยอยากเฮ็ดอยากสร้างอีหยังก็โทรมาเบอร์นี้โลดบ่ปู่
แม่นนี่เด้ นี่เนี่ย หมายเลขของปู่น่ะ น่ะ เนี่ย หมายเลขมันเนี่ย เอาหัวขึ้นกับตัวเก่าอันแล้ว อันที่ว่า 9376 ก็ว่าได้ เออ อาจจะโทรมาซื่อๆ เลย ลูกหลานก็ได้ โอ้ หมายเลขโทรปู่ตัวนี้ว่าซั่นก็เบิ่งได้แหม เออ เอาหัวขึ้นก็แม่นโลดนี่ เอาหัวลงก็แม่นตัวเดียวกันนี่ว่า ปู่ก็ยังบอกว่าเนี่ย แม่น แม่นบ่ลูกหลานว่า แม่นเบิดเด้อ แม่นเบิด ดังมาแม่นเบิด นี่จับใส่เบิ่งดูนี่ จับใส่เบิ่งดู เขาว่ามาจังซี่ล่ะ ปู่ก็นี่แล้ว มันอยู่นี่แล้ว เนี่ย
ครับ
เนี่ย เอาใส่แม่เนี่ย เออ เอาลูกหลานเห็นบ่เนี่ย เพิ่นดังมาก็แม่น เออ เพิ่นดังมาก็แม่น เออ เพิ่นว่ามาก็แม่น แม่นเบิด
ให้ว่าอยู่ในหั่น
โอ้ย เกิดอยู่นี่แล้ว
มันเลขจักตัวละเบอร์โทร โอ้ย วัน 10 พุ่นบ่ปู่ พอดีครบถ้วนพอดี
แม่นเบิดเลยเนี่ย เลขอยู่นี้ เลขโทรศัพท์พระอาจารย์นี่จะให้ติดอยู่ห้างวด เนี่ย ห้างวด ต่อไปต่อไปเขียนไว้เลยลูกหลาน ห้างวด ตั้งแต่งวดนี้ไป ให้ห้างวด เขียนไว้เรียงโลด บ่ต้องอันนี้ดอก เขียนไว้แล้วนี่ ถ้าโทรหาปู่อย่างเดียวโลด คำนวณเอาเลยปึ๊บป่าเดียวนี่
มันจะเลขออกมาหาโลด
แม่น
ได้โลดปั๊บแป๊บ
ได้โลด บ่ว่าหรอก คันมันได้ปึ๊บนี่ ยามมื้อเช้ามานี่ ว่ามากินข้าวงายนำปู่โลดไป ให้ไปก่อนเลย ให้ไปก่อน มันออกปุ๊บนี่ ปู่เขียนไว้โลดเลข
ออกปุ๊บได้เลขปุ๊บโลด
คันว่าบ่ฉันข้าวบ่กินข้าวก็ฟันธงเลยคือกัน บ่กินคือกัน เลขมันมาเลย มันออกปุ๊บนี่ เขียนไว้เลย 159 826 048 937 เขียนไว้เลข เขียนไว้ออก มันออกปุ๊บเอาเลย มันออก 086 นี่ ออกมาได้เลข แต่ว่าเลขมันจะออกคานนี่เนี่ย เลขเนรมิต มันฝันไปจังซั่นเลย
เด็กออกได้ทันทีเลย
แม่น
โอ้คือสำบายเถอะเนาะบัดนี้ปู่เอ้ยบัดนี้บ่ได้ไปหาทามื้อนั้นมื้อนี้ยากตัวบัดนี้ก็จะเลขออกปั๊บแป๊บนี่ให้ว่ามาเอากับปู่ได้โลดจน
ออกรอด คันว่าที่ฟันธงนี่บักนี่แล้วบัก29บัก26นี่แหละบัก62 29นี่แหละนี่แหละเนี่ยเลขตัวนี้แหละเนี่ย
โอ
นี่แหละบักว่าผ้ากินเข่าบักนี่แหละที่บ่สันเข่าบักนี่ละบักนี่ละเนี่ย
้ โอ้ให้ว่าเรียกคันบ่ออก29กับ62นี่สิบ่สันเข่าตัวนี้
คือปูว่าแล้วกับ37เนี่ยเทียบ3เนี่ยคู่เนี่ยเนี่ย3เนี่ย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 คันบ่ออก
เอา73กับ26เนาะปู่เนาะ
หัวขึ้นหัวลง
มากินแพ้เนาะปู
ว้าย เพิ่นกับ เพิ่นห้วยเพิ่นว่าจังซั่นนะ
ห้วยปู่เพชรลุงไฟเว้าคักเติบอยู่ดิ
แม่น
คันว่าบ่สันบ่สันนี่
บ่สันครับ สัจจะว่าจาปูดอนปากกล้วยสันใดสันนั้นเบ้าบ่ม่วนกับเบิดเมี่ยงมันเบ้าม่วนกันมาดีก็โอ้ยจะมันเบ้าดีตัวกันมาบ่ดีเบ้านำบ่ได้
อ่อนซ่อน
พูดดังฟังชัดปูน่ะ
ครับ
จังสั้นก็ขอเจริญบุญเจริญธรรมสร้างบุญล่างกรรมสร้างธรรมเพื่อความดีสร้างพระเจดีย์เหมือนมีทรัพย์อยู่ภายใน
ครับ
ปูขออวยพรใช่ปีใหม่ให้มีโชคมีลาภมีบารมีหลายๆได้สร้างได้แปลงนำกัน ไปทั้งไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยมีอำนาจวาสนาให้มีหมู่มีพวกมีพวกมีพวกมีหมู่มีพวกมีเพื่อนฝูงหลายๆให้ได้สร้างไปทุกวัด เข้ามาสร้างทุกไส
สาธุ
ส
ก็สร้าง
สา
มันว่าสร้างบุญล้างกรรมสร้างธรรมเพื่อความดีสร้างพระเจดีย์เหมือนมีทรัพย์อยู่ภายในบนมาสร้างแต่ปู
าธุ ครับ
หรือว่าแต่สร้างไสสร้างเบิด แม้นว่า เอาปูเว้าอยู่นี่ที่ไปสร้างวัดอื่นโอ้มันดังนะปูเอาไปสร้างเอาไปเลยบ่สงวนลิขสิทธิ์แต่ว่าเน้นว่าปูเพชรลุงไฟเพิ่นมาขอสร้างน้ำเอาไปสร้างไสก็เอาไปสร้างโลดปูก็ได้บุญน้ำเบิด บ่ว่าแต่เสี่ยวมาหาปูปูบ่หวังว่าเสี่ยวอยู่นี่ปูก็บ่ได้หยัง นี่มีเงินนี่376 บาท หลานเอามาให้วันนึงนี่ว่าปูมีเงิน20 บาทว่าซั่นเนี่ยเขามาให้ หลานสาว
เนี่ยมันคือมาทอกันกับเลขอันนี้แต่สันปูนี่
ว้ายที่ใส่มีเงินบาทก็ได้
มาทอกันกับดอกไม้สวรรค์ปูแต่นี่
37 บาทว่าซั่น
ว้ายอย่าไปจกมาต่อปู
ยกให้เบิ่งล้วนแล้ว ปูนี่มันมีสัจจะวาจาถ้าพร้อมก็สั่นปูที่อยู่ได้ว่าอยู่นี่ผู้ใดสิว่าอยู่ได้ ตัดต้นไม้ก็ว่าเป็นบ้า นอนอยู่ก็ว่าดึงขาเพราะว่าคุณก็ปลุกกดไว้พระลักหนีว่าซั่น เอาถามข้าเจ้าเบิ่งหยัง ปลุกกดไว้มาจังหันเลยมีแต่ลาก่อนนะโยมผีดุว่าซั่นไผละเว้า คนโยมละเว้าผู้เว้าก็ยังพันได้ตาย ยังเป็นคนอยู่ ว่าคือวางสั้นละพ่อว่าซั่นห้วยไปสั้นแล้วว่าซั่นพ่อผมมาบินมาจังหันละปิดเห็นตะขวดน้ำเป่าลาก่อนโยมผีดุว่าซั่นมันเป็นหยังคือดุว่าซั่น เนี่ยเพิ่นว่าตัดต้นไม้เฮ็ดกุฏิก็บ่ได้ ปาดโธ่ มันก็ตัวไอ้ขนชิงลุกพุ่นเด้อ ประเภทย้านผีนี่ปู่เว้ย ก็โง่ เงาตะเกียงก็ยังตก ตกเมืองดมปองพุ่นเด้อ สมัยก่อนไต้ตะเกียงไต้ตะบอง เกิดทันอยู่เด้
ครับ
ไต้ตะบองเงาเจ้าของหลายอันแม่นบ่ เพิ่นไต้หลายหน่อย ตื่นเงาเจ้าของ นี่เป็นจังซั่น อ้าว
เอา จัดจอนะปู่เนาะ
เจริญพร
ครับผม สาธุ
พารวย พาลูกพาหลานร่ำรวยร่ำรวย สาธุ สาธุ
สาธุ ปู่
นี่ละ เอาตัวนี้ละ